เพลงต่อไป จะเป็นความคลาสสิกแบบเอเชียนะครับถือได้ว่า เป็นเพลงของชาวเอเชียที่โด่งดังที่สุดในโลกก็ว่าได้ นะครับนักดนตรีรุ่นก่อนๆตั้งแต่รุ่นผมไปถึงรุ่นพี่ปังรุ่นพี่ไก่นี่จะร้องแทบจะร้องเพลงนี้กันได้ทุกคนนะครับ ความยากของเพลงนี้จะอยู่ที่ภาษาของเพลงซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ร้องโดยศิลปินเจ้าของภาษาก็คือเคียวสกาโมโต เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่สองนักล่าฝันจะต้องข้ามผ่านไปให้ได้ เฟรม V ยี่สิบเอ็ด แพรวา V สอง กับสุกิยากิครับ
上を向いて歩こう、涙がこぼれないように思い出す春の日、一人ぼっちの夜。
上を向いて歩こう、にじんだ星を数えて思い出す夏の日、一人ぼっちの夜。
幸せは雲の上に、幸せは空の上に。
上を向いて歩こう、涙がこぼれないように。
泣きながら歩く一人ぼっちの夜。
思い出す秋の日、
一人ぼっちの夜。
悲しみは星の影に、悲しみは月の影に
上を向いて歩こう。涙がこぼれないように。
泣きながら歩く一人ぼっちの夜、一人ぼっちの夜。
เฟรม V ยี่สิบเอ็ด และแพรวา V สอง ครับ เชิญทาทาครับ
สวัสดีจ้าเฟรมสวัสดีนะคะแพรวาสวยหล่อกันทั้งคู่เลยนะคะพี่ไม่แน่ใจว่านี่คือชุดอะไร <laughs> แต่น่ารักดีนะพี่ชอบพี่ว่าน่ารักดีหนูใส่สวยหล่อกันทั้งคู่เลยนะคะ พี่รู้สึกว่า เอ่อจับมือกันช้าไปนิดนึงนะ เป็นพี่พี่จะจับให้ตั้งแต่ตรงนู้นเลยแล้วก็ ให้แบบว่าดูกลมกลืนกันมากกว่านี้มองหน้ากันเยอะๆหน่อยเพราะไหนๆช่วงนี้คู่นี้ได้ร้องเพลงกันบ่อยแล้วเนาะอืม ก็น่าจะยืนใกล้ๆกันหน่อยก็ได้ลูกเออ เออเนาะ เนาะเนาะท่านผู้ชมว่าไหมคะ ไหนๆคู่นี้ก็ได้ร้องเพลงด้วยกันบ่อยมองหน้ากันสักนิดนึงเวลาเราร้องเพลงคู่นี้สำคัญนะคะพี่ไก่เราต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ eye contact มันต้องมีเยอะกว่านี้นิดนึงนะคะส่วนร้องสองคนนี้ก็ร้องด้วยกันน่ารักดีนะคะ เอ่อแหมให้พี่พูดคนแรกพี่ก็เขินๆอยู่เพราะภาษาญี่ปุ่นนี้พี่ก็เรียนอยู่นะตอนนี้ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าร้องดีหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่ขอโทรไปถามแฟนพี่ก่อนแล้วกันว่าโอเคไหม แต่พี่ว่าแหมจะอ่ะสองคนทำท่าสิอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้นี่ทำอะไรนะ <laughs> จะทำแซวพี่เอาเป็นว่าโชว์นี้พี่ว่าเฟรมกับแพรวาทำได้ดีค่ะน่ารักดีพี่ปรบมือให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ น้องเฟรมน้องแพรวานะครับ
สวัสดีครับ
สุกิยากิ น่ารักมากนะครับ น้องแพรวาเลือกใช้ช่องเสียงที่เหมาะนะครับทำให้เสียงมาสวยกำลังดีไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป แล้วก็กลมกลืนไปกับการแสดงได้ดีนะครับ น้องเฟรมเสียงดีอยู่แล้ว ร้องดีนะครับ เชื่อพี่เถอะน้องเฟรม ไม่ว่าวันไหนจะออกจากบ้านหรือจะอยู่ไปจนจบ หรือจะได้ที่หนึ่งนะยังไงดังแน่เชื่อพี่
ขอบคุณครับ
ก็เหมาะแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับสุกิยากี้พี่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรจริงๆนะครับแต่พี่ดูแล้วเหมือนเป็นมนรักของนางฟ้ากับคนเจ้าของร้านสุกี้นะครับ ก็ถือว่าน่ารักมากๆนะครับเป็นโชว์หนึ่งที่น่ารักครับโชคดีครับ
ครับ
ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับเฟรมครับแพรวาครับ สำหรับน้องเฟรมนะครับน้องเฟรมพี่ว่าโดยรวมๆโอเคมันอาจจะไม่มีอะไรเด่นมากแต่ว่าเราถ่ายทอดได้ดีแล้วก็เดินมาหรือว่าการอยู่ในอารมณ์เนี่ยดีนะครับ พี่ถือว่าโอเควันนี้แล้วก็ร้องดีสำหรับเพลงคู่นะครับส่วนน้องแพรวาเนี่ยวันนี้ร้องมีแผลเยอะพอสมควรแต่พี่ชอบหลายๆอย่างในวันนี้นะครับหนึ่งคือดูน่ารักมากเลยเวลาท่าที่เราโยกหรืออะไรรู้สึกสบายขึ้นนะฮะแล้วก็ในเรื่องของเอ่อการการใช้เสียงมันมีช่วงที่เสียงดีนะมันช่วงที่เสียงดีแล้วมีช่วงที่เสียงอาอาจจะโปรเจกต์แรงไปโดยเฉพาะพลอยวาจะมีปัญหาตอนต้นคำที่เข้ามาแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ตั้งหลักคือเข้ามาปั๊บบางทีมันจะแกว่งหรือเพี้ยนไปหน่อยโดยเฉพาะตอนต้นหรือว่าตอนที่เริ่มเข้ามาท่อนร้องท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมันจะมีอาการแกว่งอยู่แล้วก็ แต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยคู่นี้ถือว่าทำได้ดีนะพี่ก็สงสัยว่าเออเขาก็จับคู่กันอีกแล้วเนาะหนุ่มเบาสาวปานใช่ไหมแล้วก็จับมือกันอีกแล้วเนาะเออเอาข้อข้อที่อยากให้ให้อย่างหนึ่งก็คือว่า เราเนี่ยจะต้อง สื่อสารกันมากกว่านี้นิดหนึ่งนะพี่อยากให้สื่อสารมากกว่านี้บางทีเฟรมมองมาจังหวะการมองมันพลาดกันนิดหนึ่งวันนี้เฟรมมองมาแพรวาหันหนีแพรวามองไปเฟรมไม่ได้มองหรืออะไรเงี้ยมันยังขาดตรงช่วงนี้ไปนะครับไม่งั้นจะทำให้โชว์แล้วดูแล้ว smooth กว่านี้อีกนะครับโชคดีทั้งคู่ครับ
ขอบคุณครับ ครับ